สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำเกมแนว One Piece แบบเบื้องต้นแบบง่ายๆแบบ Easy อะครับ ก็ที่ผมใช้วันนี้นะ ก็จะเป็นโมเดลฟรีนะครับ ของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Credit ช่องเขาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นโมเดลฟรีนะครับ ใครที่อยากได้โมเดลนี้ก็ไปเอาจากช่องเขาได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้ ก็ไปเริ่มกันเลย วิธีแรกนะครับ อย่างแรกเลยเราสร้างเกมมาก่อน ถ้าพูดถึงเกม One Piece นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีเลยก็คือ น้ำทะเลนะครับ เราก็จะสร้างน้ำทะเลกัน เดี๋ยวผมไปหาของยูทูบเบอร์คนนั้นกันนะครับ อ่า ผมเจอชื่อแล้ว เขาจะมีน้ำทะเลอยู่นะครับ อ่า เจอแล้ว ก็อันนี้นะ ผมก็จะมาบอกนะครับ ว่าอันไหนต้องจัดวางในตรงไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ก็จะมีอธิบายเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมอธิบายเนี่ย บอกอธิบายมากกว่านี้แบบอธิบายแบบทุกสคริปต์ให้ละเอียดเนี่ย ก็บอกผมได้นะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นอีกคลิปแยกออกมานะครับ เพราะว่าถ้าผมทำเป็นคลิปเดียวเนี่ย มันจะนานมากนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมอธิบายเกี่ยวกับไอเทมเครื่องมือ หรืออธิบายเกี่ยวกับการใช้ Roblox Studio ทุกอย่างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือสี่อย่าง ปุ่มคีย์ลัด การทำ part ทำยังไง การทำ Data Stat หลายอย่าง มีให้ใช้หมดนะครับ การสร้างกับเพื่อน ปลั๊กอินที่ต้องใช้ ถ้าใครอยากให้ผมสอนนะครับ ก็บอกได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ สำหรับวันนี้เราจะมาสอนการทำเกมธรรมดานะครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นหรือเพิ่งจะหัดทำก็สามารถเริ่มต้นทำกันได้นะครับ ในการศึกษาของเกมนี้ อ่ะ อย่างแรกนะครับ เรากดมาใช่ไหมมันก็จะเป็นกรุ๊ปกันอยู่ ให้เรา Control U หรือ Ungroup นะครับ เนี่ย Ungroup ตรงนี้ อ่ะ หรือว่า Control U ก็ได้ เรา Ungroup ออกมาแล้ว ผมจะบอกนะครับว่าอันนี้จะต้องใส่ในไหน Swim System เนี่ย จะเห็นว่ามันเป็น Remote Event นะครับ Remote Event ทุกอันเนี่ย มันก็จะต้องเอาไปใส่ใน Replicate Store นะครับ หรือแทบจะทุกอันนะ ไม่ทุกอัน แต่ก็แทบจะทุกอัน ใส่ใน Replicate Store Replicate Store นี่มันเหมือนเป็นการเก็บนะครับ เก็บของเอาไว้ เพราะว่ามันมีคำว่า storage นะ มันก็จะเก็บของเอาไว้ ส่วน Swim Main เนี่ย มันเป็นเหมือนสคริปต์ธรรมดาใช่ไหม สคริปต์ธรรมดาส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะเอาไปใส่ในตัว Server Script นะครับ Server Script นี่คือตัวที่เป็นเหมือนสคริปต์ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ ตามที่เราเขียน มันจะไม่ทับกันนะ ถ้าแบบเรามีสคริปต์อันอื่นเนี่ย เรามาใส่เรื่อยๆ เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่ทับกันนะครับ ให้เรามีคำสั่ง มันจะมีคำสั่งอยู่นะครับ มันสามารถทำสคริปต์เชื่อมได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไว้ในคลิปอื่น คลิปนี้เราจะมาทำ Roblox กันแบบง่ายๆกันก่อน จะไม่เข้าสู่เนื้อหาที่จริงจังเกินไป อันนี้ local ส่วนใหญ่ local จะเอาไปใส่ในตัว starter pack starter จี ยู ไอ หรือไอ้ starter pack นี่เอาไว้ใส่พวก tool item ต่างๆ เอาไปใส่ในเหมือน ถ้าเป็น starter จี ยู ไอ ก็จะใส่แบบในแบบนี้นะ มันแบบเฟรมเนี่ย แล้วก็มันจะมีเห็นไหม local script ก็ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาเข้าไปใส่ในตัว starter character script นะครับ แล้วก็ animation ต่อมา ocean เราอันไม่ต้อง ungroup นะครับ เพราะว่าทำไมทำไมถึงไม่ ungroup นะครับ เพราะว่าในสคริปต์ตัวเนี้ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาก่อนเนี่ย มันจะมีคำสั่งหนึ่งที่โยงไปหาตัว Ocean นะครับ น่าจะอยู่ในตรงนี้นี่ก็คือ local คือการประกาศฟังก์ชันนะครับ อันนี้ผมจะสอนอ่านเบื้องเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำอ่านแบบจริงจังก็บอกกันได้นะครับ local script คือเหมือนเป็นการประกาศฟังก์ชันนะครับว่าใช้งานในพื้นที่นี้พื้นที่เดียวในสคริปต์นี้สคริปต์เดียว ประกาศว่า pos pos นี่เหมือนเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับ ย่อมาจาก position นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ฟังก์ชัน position เนี่ย ไอ้ pos เนี่ยจะเท่ากับเกม เกมคืออะไร เกมคือก็คือเกมเนี่ยครับ คือเกมมันจะครอบคลุมประมาณเนี้ย คือจะเห็นทั้งหมดนี่ใช่ไหมครับ จะมีเกมเป็น parent ก็คือเกมใหญ่สุดนะครับ มาดูตรงนี้ อ่ะ เกม แล้วย่อลงมา เกมเป็น parent ของ workspace อ่ะ เขาก็ย่อเข้ามา workspace มีอะไรบ้าง มีสามไอ้ห้าตัวนี้นะครับ หรือหกตัวเนี้ยเนี่ย ก็คืออยู่ใน workspace อ่ะ ocean อะไรคือ ocean ก็คือตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกไปว่าไม่ ungroup เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเข้ามาถึงใน ocean นะครับ ocean นี่คำสั่ง water dot water position ในแกน y นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะประกาศฟังก์ชันแกน y อยู่หรือเปล่า แกน y น่าจะเป็นแกนที่เป็นแกนตั้งนะครับ อ่า แกนแนวตั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เรายังไม่อธิบายให้มันแบบงงมาก เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน ก็ อ่า เดี๋ยวผมบอกก่อน จุดเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นบ่อย มันคือสัญลักษณ์จุดเนี่ย มันมีความหมายว่าของนะครับ ถ้าให้ผมอ่านให้ฟังก็คือเกมของ Workspace ของ Ocean ของ Water ของ Position ของแกน y นะครับ แกน y มันก็จะมีอยู่หลายอันนะ ประมาณนี้ก็มาดูกันต่อ แอนิเมชันที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไง อ่า ประมาณนี้ไป ให้เรากดไปที่ plugin นะครับ มันจะมี plugin หนึ่งเขียนว่า Animation Editor อ่ะ เราก็กดที่ตัวนี้ เราไปดู อ่า ที่เขาให้มาเป็นท่าว่ายน้ำนะครับ แล้วเราจะใส่ท่าว่ายน้ำลงไปยังไง เวลาว่ายน้ำ ถ้าเรายังไม่ได้ใส่แอนิเมชันตัวเนี้ย เหมือนท่าว่ายน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราลบตัว base plate ออกก่อน แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้มันก็ว่ายได้แล้วนะ แต่ท่าว่ายมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนลอยฟ้าตกลงมา อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ท่าแอนิเมชันลงไปให้ วิธีการทำก็คือเรากดตรงสามตุ่มนี้นะครับ แล้วก็กด Export ออกมา มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ตั้งชื่อแอนิเมชันว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งเป็น swimming นะครับ เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ตั้งเป็น swimming ไปก่อน อ่า แล้วเขาจะให้ลิงก์มาเป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลิงก์นี้ กด พอกดมาแล้วจะมาหน้านี้ใช่ไหม ให้เราก๊อปแค่เนี่ย อันไม่ต้องก๊อปคำว่า swimming มาครับ swimming นี่คือชื่อนะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เราจะก๊อปแค่ตรงนี้มา ก๊อปมา แล้วก็มาดูกันในปิดไป อันนี้ ให้เราลบอันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะเราได้โค้ดมันมาแล้ว อ่ะ ให้เรามาดูกันในหน้า ผมว่านะ มันน่าจะอยู่ในตรงนี้ อ่า นี่ animation ให้เราเปลี่ยนเป็นอันที่เราเอามานะ แล้วกด enter ไหนลองไปดูกันว่าได้หรือเปล่า อ่า เป็นท่าว่ายน้ำแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ วิธีต่อมา เรามีน้ำทะเลแล้ว แต่เรายังไม่มีเกาะ เนี่ยเราลองไปหาเกาะดูกัน พิมพ์ว่าอะไรดี ไอซ์แลนด์ ของคนนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวผมหาของคนอื่นก็ได้ อ่า มีไอแลนด์อยู่นะ เอาเป็นของคนนี้แล้วกัน วิธีเอาลงมาก็ Control สาม ไม่ Control สอง หรือกดที่ไอไอตัว move เนี่ย ให้มันเป็นลูกศรนี้เลื่อนลงมา แล้วก็ปรับให้มันพอดีกับน้ำ อ่า ประมาณนี้พอดีกับน้ำ แล้วก็กดปล่อย อ่า มัน anchor แล้วนะครับ ทุกครั้งที่มันเป็นตัวโมเดลแบบเนี้ย แล้วถ้าเราต้องการให้มันอยู่นิ่งๆ เราต้องกด anchor นะครับ มันจะล็อกเอาไว้ แล้วพอเราได้เกาะมาแล้วเป็นยังไงต่อ กด play อ่ะ จะเห็นได้ว่ามันมาเกิดบนเขานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเกิดบนเขา ทำยังไงนะครับ ถ้าเนี่ย อันนี้มันจะเกิดบนเขาใช่ไหม มันจะเราเพราะว่าเราลบไอตัวสปาวทิ้งไป เรามาดูกัน ถ้าเราต้องการให้มันเกิดตรงนี้ เดี๋ยวเราสร้างตัวสปาวมาก่อน แล้วเราก็ อ้าวหาย มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า อยู่ข้างบนฟ้า อ่า ถ้าเราสมมติว่าเราต้องการให้มันสปาวอยู่ตรงนี้ อ่า มันสปาวออกมาแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันจะไม่สวยใช่ไหมครับ ผมจะสอนวิธีการซ่อนตัวนี้ วิธีการซ่อนนะครับ คนอื่นอาจจะบอกว่าให้ทำให้มันเป็น ให้ปรับ transparency นะครับ ตรงนี้ปรับให้เป็นหนึ่ง อ่า มันจะซ่อน เราลบรูปภาพออกไปก่อน อ่า จะเห็นได้ว่ามันซ่อนใช่ไหม แต่ผมคิดว่าตอนที่เราแก้ไขแมปหรือทำแมปอยู่เนี่ย มันอาจจะแบบหายากหรือหาไม่เจอนะ เราก็ไม่ต้องไปปรับตรงนี้นะ ปรับให้มันเป็นศูนย์เหมือนเดิม แต่เวลาที่เราเริ่มเกมไปเนี่ย ไหนลองเริ่มเริ่มเกมก่อน มันก็จะเกิดที่ตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถซ่อนมันได้โดยการใช้คำสั่งสคริปต์นะครับ เพราะถ้าการใช้คำสั่งสคริปต์เวลาเราทำเซิร์ฟอยู่เนี่ย เราจะเห็นมันนะครับ แต่เวลาเรากดเล่นมันจะหายไป ทำยังไงนะครับ ก็บวกสคริปต์เข้าไป เอาแล้วเราจะเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเขียน อย่างแรกเลยมันมีอยู่สองวิธีนะครับ ในการเขียน เขียนคำสั่งให้มันเชื่อมโยงมาถึงบล็อกตัวนี้นะครับ หรือ part ตัวนี้ เขียนจากข้างนอกเข้าข้างในกับเขียนจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ข้างนอกเข้าข้างในคือยังไง ข้างนอกก็คือเหมือนที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าเกมคืออันที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม คือ parent ที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาคือ workspace workspace lightning replicate อะไรเงี้ย คือลองมันเป็นอันมีมัดเอ้ยมี parent เป็นตัวเกมนะครับ เราจะเขียนแล้วเราไปดูว่าเจ้าบล็อกเนี่ยมันอยู่ในไหน มันอยู่ใน workspace ใช่ไหม เราก็เขียน เขียนว่า game dot workspace dot อะไร dot spawn location นะครับ เท่ากับศูนย์เอ้ย เท่ากับหนึ่งสิ เพราะว่าหนึ่งคือจะทำให้มันหายไปนะ มาดูว่าได้หรือเปล่า อ่า ยังไม่ได้นะ ไหน Workspace อ่ะ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราใช้เป็นอีกวิธีหนึ่งละกัน ใช้เป็นการเขียนจากข้างนอกออกมาข้างใน เอ้ย ข้างในออกจากข้างนอกนะครับ อ่า วิธีเขียน ก็คือ ตัวนี้ กล่าวถึงตัวสคริปต์ ตัวสคริปต์ของมันเอง นะครับ ไปที่ spawn location หรือผมแนะนำให้เขียนเป็น parent นะครับ เพราะว่าสคริปต์ก็คือการกล่าวถึงตัวมันเอง จุด parent parent ของสคริปต์คือตัวนี้ จุด transparency เอาอันนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่า เอาแล้ว transparency มันคืออะไร มันไม่เห็นมี transparency อยู่ข้างนอกเลย ในตัว workspace ไม่มีเลย มันคือตัวที่อยู่ใน property นะครับ ถ้าใครไม่มีหน้า property นะ ให้เปิดตรงนี้ คลิกขวาที่ home property อ่า มันจะมาแบบนี้ มันจะมีตรงนี้อยู่ transparency เป็นหนึ่ง อะไรอย่างนี้ ปรับ ปรับได้ อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือมันจะอยู่ในหน้า property ตรงนี้แหละ เราก็เขียนว่า transparency ตาม ตามนี้ แล้วเราก็เขียนเท่ากับเป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง อ่ะ ลองมาดูคราวนี้ ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ อ่า ได้แล้ว แต่ว่าจะเห็นว่ามันยังบล็อกมันจะล่องหน แต่ว่าเรายังเหยียบได้อยู่นะ ให้เราไปปรับให้ตรงนี้ ปรับ Can Collide นะครับ กับ Can Touch คราวนี้มันก็จะเหยียบทะลุได้แล้วนะครับ อ่า ไม่มีแล้ว โอเค เราได้แมปน้ำทะเล สิ่งสำคัญต่อมาเกม One Piece ก็ต้องมี quest ใช่ไหม quest บอท แล้วก็อะไรผลไม้ปีศาจใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาสร้างทีละอย่างกัน อ่า quest ก็เอาจากคนนั้นอะ ยูทูบเบอร์คนนั้นนะครับ อ่า มาดูใน quest ที่ผมจะเสกมากัน ก็ต่อมาเราจะมาสร้าง quest กัน ก็กดตรงนี้ เพราะผมเคย อันนี้คือโมเดลของยูทูบเบอร์คนนั้นนะครับ ก็ ungroup ก่อนเลยอย่างแรก มีอยู่สามอย่าง ตัวให้ quest แล้วก็ตัวทำ quest นะ เรามาดูกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ วิธีดูว่าจะใส่ยังไง อันนี้เป็นอะไร เป็นตัวสคริปต์ธรรมดา เอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ service แล้วก็ อุ้ย ตัวนี้จัด Control สี่ เพื่อปรับทิศทางอ่ะ ปรับทิศทาง ประมาณนี้ละกัน อันนี้ก็ กด Control D Control Duplicate นะครับ คือการ Copy แบบ Copy ทุกอย่างเลยนะ อ่ะ Duplicate มา ก็ประมาณนี้ สามตัวก่อน อ่ะ มาดูกันว่าได้หรือเปล่า อ่ะ เห็นว่ามันรับ quest ไม่ได้นะ อ่าอ่าที่ทำที่รับ quest ไม่ได้ผมว่าน่าจะไม่มีตัว stat นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลบตัว quest ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเราทำ stat ก่อน วิธีใส่ stat ก็เปิดนี่มาใช่ไหม เราก็จะเป็นรีโมท เราก็จะเอาไปใส่ใน ตัว Replicate Store นะครับ ย้ายเข้าไปอ่ะ ปิด อ่า เป็น อันต่อมาเป็นอะไร เป็นนี้ Replicate เหมือนกัน เอาไปใส่ อ่า เป็นสคริปต์ธรรมดา สคริปต์ธรรมดาเอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ คาตานะเอาไปใส่ใน ตัว Start จี ยู ไอ เพราะมันเป็น tool นะครับ เหมือนเป็นรูปประแจอะไรเงี้ย เอาไปใส่ใน Starter นะ แล้วก็ตัว หน้าจอแบบนี้เอาไปใส่ใน Starter จี ยู ไอ เอ้ย พูดผิด ตัวคาตานะต้องเอาไปใส่ใน Starter Pack Starter Pack นี่คือ เป็นของเริ่มต้นนะ อันนี้คือหน้าจอเริ่มต้น Starter จี ยู ไอ อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ปล่อยเอาไว้ หรือเราลบทิ้งไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมจะใช้เป็นตัว quest ตัวนี้ อ่ะ ungroup ก่อน เราลองเอาไปใส่ใน quest เดี๋ยวผมลองเอาสคริปต์นี้ออกก่อน เอาตัวนี้เข้ามา อ่ะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ มากด play กัน อ่ะ มีดาบ อ่ะ รับ quest ได้แล้ว ไหนลองฟันดู อ่า level up แล้ว ตอนนี้เราก็มีระบบ quest มีระบบอะไรแล้ว วันพีซก็ต้องมีผลไม้ปีศาจใช่ไหม เราก็ไปหาเหมือนเดิม Devil Fruit เอาเป็นผลอะไรดี ผมจะหาของคนเดิมดีกว่า เพราะว่าทำไมถึงผมต้องเอาของคนนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเขียนสคริปต์เนี่ยมันต้องเขียนให้เชื่อมโยงกันนะครับ ว่าอันไหนคืออันไหน ถ้าแบบมันทำจากคนเดียวกันเนี่ย มันก็อาจจะแบบ มีโอกาสเชื่อมโยงได้มากกว่านะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อ่า มาดูกัน ผลไม้ปีศาจ เอาเป็นผลบาเลีย อ่า อันนี้เหมือนเดิม อ่า มันเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ แต่ว่า มัน อันนี้มันน่าจะเป็นโฟลเดอร์ของพวกอันนี้นะ เป็นเหมือน skill อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่า Replicate Storage คือตัวที่เอาไว้เก็บนะครับ เก็บแล้วสามารถเรียกใช้งานได้ เราจะเอาตัวนี้เข้าไปเก็บใน Replicate นะครับ Replicate Storage แล้วก็ ตัว อันนี้มันเป็น tool ก็เอาไปใส่ใน Starter Pack ไหนลองดูนะครับ นี่มาแล้ว อ่า ใช้ skill ได้ อ่า ใช้ skill ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็มีผลไม้ปีศาจแล้ว ไอตอนนี้นะครับ มันมีผลไม้ปีศาจก็จริงนะครับ แต่ว่าผลไม้ปีศาจเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบให้เรากินนะครับ มันเป็น tool อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำให้เออผลไม้ปีศาจเนี่ย ไปกินแล้วได้พลังมานะครับ แล้วก็ทำเป็น เออที่ขายดาบขายซื้อผลไม้ปีศาจอะไรอย่างนี้ ถ้าใครอยากให้ผมสอนอันไหนก็บอกมาได้นะครับ ก็มาดูตัวนี้กัน อ่า ตอนนี้ก็รับ quest ได้แล้ว ก็ประมาณเท่านี้นะครับ อ่า เราก็ได้เกม One Piece ออกมาเกมหนึ่งแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้ ก็มีท่าว่ายน้ำ แล้วก็เออ อันนี้คือน้ำมันจะไม่มี damage นะ ใครอยากให้ผมสอนทำ damage ตอนอยู่ในน้ำก็บอกได้นะครับ อันนี้ก็จบกันไปแล้วกับวิธีสร้างเซิร์ฟ One Piece แบบ easy easy แบบง่ายๆนะครับ ก็คลิปหน้าใครอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องไหนก็บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสอนให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบาย